โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับ Mobile Suit Series G-Gen กันอีกเช่นเคย กับตัวละครที่มีคนขอกันมานานแล้ว นั่นก็คือจิม Juggler ไม่ต้องเล่นมุกอุลตร้าแมนนะ กูขอผ่าน โอเค ตัวของจิม Juggler จะมีการปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ G-Gen ปี สองพัน นั่นก็คือเกม G-Gen ภาค Getter Beat เป็น Mobile Suit Original ของเกม แต่ว่าเกม G-Gen ภาคหลังมึงไม่เอาเครื่องนี้มาเลยว่ะ รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกัน ถึงจะบอกว่าเป็น Mobile Suit Original ก็เหอะนะ แต่ส่วนตัวนะครับพี่คิดว่าเครื่องนี้แม่งมีต้นแบบเว้ย มันจะมี Mobile Suit ที่คล้ายกันมากอยู่ตัวหนึ่ง ปรากฏตัวในเกม พี ซี sd Gundam War ของปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก่อนภาค Getter Beat สาม ปี ในเกมนั้นมันจะมี Mobile Suit ที่เป็นจิมแล้วมีการติดตั้งบอลเอาไว้ด้านหลัง สอง อันเหมือนกับตัวของ Juggler เลย ซึ่ง Mobile Suit ตัวนั้นมันจะมีชื่อว่าจิมเทรเซอร์จิมติดตั้งบอลไม่เท่าไหร่ แต่ดีไซน์แม่งเสือกเหมือนกันอย่างกับว่าก๊อปกันมาซะงั้น ผ่านตัวของจิมเทรเซอร์ไปเลยแล้วกัน เรากลับมาต่อที่ตัวของจิม Juggler ครับ Juggler จะเป็น Mobile Suit ในปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า หรือว่าเหตุการณ์สงคราม หนึ่ง ปี ซึ่งเครื่องนี้จะถูกพัฒนาขึ้นมาหลังจากศึกโซโลมอนนะครับทางกองทัพโลกที่สู้กับซีออนในศึกโซโลมอน ตอนนั้นฝั่งซีออนมีการนำ Mobile Suit ที่มีการใช้งาน Psycho Mill System มาต่อสู้ด้วย นั่นก็คือตัวของ Psycho Mill System แซกและบิชอปนั่นเองครับ Mobile Suit พวกนั้นมีการปล่อยแขนออกไปโจมตีเป็นอาวุธบิน ซึ่งฝั่งสหพันธ์เห็นแล้วแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยว่ะ อยากจะมีกับเขาบ้าง อารมณ์มึงเหมือนกับตอนที่ซีออนเอา Mobile Suit มาใช้งานใหม่ๆเลยอะฝั่งสหพันธ์ตอนนั้นก็ยังแบบว่าโอ๊ย Mobile Suit อะไรไร้สาระยานรบดีกว่า เห็นเขาเอา Mobile Suit มาต่อสู้แล้วแม่งเทพจัดกูอยากมีบ้าง เริ่มโปรเจกต์พัฒนา Mobile Suit ของสหพันธ์ซะเลย อีนี่แม่งมาธีมเดียวกันเลยครับ เห็นฝั่งนั้นเขาใช้ Psycho Mill System อยากมีบ้าง เริ่มทำการวิจัยในการพัฒนา Psycho Mill System ขึ้นมา แต่ถ้าว่าทางฝั่งสหพันธ์เนี่ยไม่มีความรู้เรื่อง Psycho Mill System เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ได้ทำการลองผิดลองถูกของตัวเองว่าเฮ้ยฝั่งนั้นมันใช้อาวุธบินว่ะ เราต้องทำยังไงให้มันได้อย่างนั้นบ้างวะ แล้วก็ไปรู้ว่ามันคือระบบ Psycho Mill System แต่เราทำไม่เป็นว่ะ เราไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยมันทำกันยังไงวะเฮ้ย การจะทำระบบ Psycho Mill มันต้องศึกษาเรื่อง New Type ก่อนนะครับ ซึ่งฝั่งซีออนมีการศึกษา New Type มาตั้งแต่แรกเลย ส่วนสหพันธ์เนี่ยยังมองเห็นว่าเฮ้ยพวก New Type มันไม่มีอยู่จริงหรอก มันไร้สาระไปแค่ข่าวลวง นี่แหละนะไอ้พวกยึดติดกับแรงโน้มถ่วง ในการพัฒนาจิม Juggler ขึ้นมาจึงเป็นการลองแบบมั่วซั่วเอานะครับ โดยอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นการนำ Mobile Suit จิมมาก่อน ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้มีการพูดถึงว่ามึงเอาจิมตัวไหนมา แต่ถ้าดูจากรูปร่างแล้วกูเชื่อเลยว่าต้องมีบางคนคิดแน่ๆว่ามาจากจิมกราวไทไม่ใช่นะครับ พี่ดูจากรูปร่างแล้วเปรียบเทียบทั้งหมดแล้ว ตัวเนี้ยมันเอามาจากอาร์เมอร์จิมครับ เราตัดเกราะโชบามอาร์เมอร์ของอาร์เมอร์จิมออกไปเลย เราจะเห็นว่าหัวอกไหล่แขน เอว ขาเหมือนกัน มีส่วนที่ไม่เหมือนกันอยู่เพียงแค่ backpack ด้านหลังเท่านั้น โดย backpack ด้านหลังจะเป็น backpack สำหรับการใช้งานบนอวกาศของตัวจิมสเปซไท เพราะว่า Juggler ต้องไปต่อสู้บนอวกาศเลยต้องมีการเปลี่ยน backpack เป็นสำหรับการใช้งานบนอวกาศ เดิมทีตัวของอาร์เมิดมันเป็นหุ่นที่ใช้งานในการต่อสู้บนโลก และเป็นเขตทะเลทรายด้วย อาร์เมิดมีความสามารถในการติดตั้งเกราะและยังความคล่องตัวสูงถึงแม้ว่าจะติดตั้งเกราะเอาไว้ก็ตาม อีกทั้งตัวเครื่องยังสามารถที่จะทนทานต่อความร้อน เนื่องจากว่าเดิมทีก็เอาไปใช้งานบนทะเลทรายที่มีความร้อนสูงอยู่แล้ว นี่น่าจะเป็นเหตุผลที่นำตัวของอาร์เมิดมาเป็น Juggler เราจะเห็นว่าตัวของ Juggler เนี่ยมีการติดตั้งเกราะโชบามแบบเดียวกับของอเล็กเอาไว้ที่ส่วนอก เอว ขา และแขน เกราะพวกนี้ใช้ในการป้องกันตัวและสามารถที่จะถอดออกได้ ด้านหลังของตัว Mobile Suit จะมีการติดตั้งบอลเอาไว้จำนวนทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน จากจุดนี้เองทำให้ตัวของ Mobile Suit ต้องรับน้ำหนักจากเกราะและบอลที่ติดตั้งเอาไว้ทำให้ตัวเครื่องระหว่างการทดสอบมีการซ่อมแซมอยู่หลายต่อหลายครั้งครับ แม่งซ่อมข้อต่อเครื่องนี่แหละ ที่ห้องนักบินของ Mobile Suit จะเป็นการใช้งานห้องนักบินแบบ สอง คนขับแบบเดียวกับตัวของจิมเทรนเนอร์ โดยคนหนึ่งมีหน้าที่ในการควบคุม Mobile Suit ส่วนอีกคนหนึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมบอลครับ ตัวของบอลจะเป็นการควบคุมผ่านทางรีโมทคอนโทรลด้วยสัญญาณเลเซอร์ อารมณ์เหมือนกับพวกรถบังคับวิทยุเครื่องบินบังคับอะไรพวกนี้ เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าทางสหพันธ์ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีไซโคมิลจริงๆ อีบอลที่ปล่อยออกไปเนี่ยแม่งระบบ manual เลยบังคับมือควบคุมไม่เหมือนกับไซโคมิลที่เป็นการใช้สมองของนิวไทในการสั่งการ ไปต่อกันที่อาวุธของ Mobile Suit ครับ ตัวเครื่องจะมีการติดตั้งอาวุธไว้จำนวนทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือปืน machine gun ปืนกลมาตรฐานของตัวเนื้อเรื่อง อย่างที่สองวอลเคนที่ส่วนหัวของ Mobile Suit อย่างที่สาม beam rifle Type T จำนวนทั้งหมด สี่ กระบอก ติดตั้งไว้ที่บอลสองตัว ตัวละ สอง กระบอก beam rifle Type T เป็นของอเล็กครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูที่ตัว beam rifle ของบอลเนี่ย มันคือปืนของอเล็กจริงๆ มันแค่ตัดตัว magazine กับ grip ออกไปเท่านั้น เหตุที่ใช้ beam rifle Type T แบบของอเล็กเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็น beam rifle รุ่นใหม่ที่อัตราการส่งผ่านพลังงานนั้นมันเสถียรทำให้สามารถที่จะยิงอย่างต่อเนื่องได้ มันจะได้คล้ายคลึงกับพวกบิชอปที่ปล่อยแคนออกไปแล้วยิงรัวๆนั่นเองครับ เราอยากจะยิงรัวๆเหมือนเขาบ้างนั่นแหละ ไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับ เครื่องนี้เป็น Mobile Suit ทดสอบเพื่อทำการทดสอบอาวุธบินรุ่นใหม่แบบเดียวกับฝั่งซีออน โดยมีนักบินทดสอบอยู่ สอง คนด้วยกัน คนแรกคือเบอร์นาโดมอนเซียจาก Stardust Memory คนที่ สอง คือยูคาจิมะจาก Blue Destiny สองคนนี้เป็นนักบินทดสอบของช่วงสงคราม หนึ่ง ปี แล้วในการใช้งานเนี่ยก็มีคอมเมนต์มานะครับ โดยบอกว่าอันดับแรกเลย แม่งคือโดรนชัดๆไม่ใช่ระบบไซโคมิลแล้ว เนี่ยมันโดรนเลย แม่งบังคับมือเลยเนี่ย ไม่มีการสั่งการผ่านทางคลื่นสมองเลยแม้แต่น้อย แล้วยังควบคุมยากอีกต่างหาก เนื่องจากว่ามันคือบอลครับ แล้วเราต้องควบคุมบอลถึง สอง ตัวเลยเว้ย นักบินคนเดียวขับบอลสองตัวแถมควบคุมแบบรีโมทคอนโทรลอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกับการขับบอลตรงๆซะหน่อยหนึ่งยากยิ่งกว่าอีก คนควบคุมหุ่นนะอย่างชิลไอคนควบคุมบอลนี่มือจะพันกันอยู่แล้ว ยูคาจิมะขับบูเดสมาตั้งนานแม่งเจอเครื่องนี้รับไม่ได้เลยอะไปต่อกันที่คอมเมนต์ด่าชุดที่สองครับ ความคล่องตัวและสมดุลของ Mobile Suit มันห่วยมากเลย เพราะติดเกาะกับอีบอลเข้าไปนี่แหละ ถึงแม้ว่าอาร์เมิดมันสามารถที่จะติดเกาะได้ก็จริงอะนะ แต่ไปแบกบอลกับเกาะของอเล็กแบบ full option เลยมันก็เกินไปหน่อยนึงทำให้สมดุลของเครื่องมันหายความคล่องตัวก็ตกลงเช่นเดียวกัน thruster กับพลังงานของ Mobile Suit ก็มีปัญหาตัว thruster ของจิมสเปซมันอันนิดเดียวแบกรับน้ำหนักของตัวจิมสเปซได้อยู่แล้ว แต่เนี่ย thruster มึงอันแค่นี้แต่หุ่นมึงโคตรหนักเนี่ยแม่งไม่สมดุลกันสุดๆแล้วระบบพลังงานอีกเครื่องปฏิกรณ์จ่ายพลังงานน้อยไปต้องจ่ายพลังงานให้หุ่นและต้องไปจ่ายให้บอลอีบอลไปจ่ายให้อาวุธ beam อีกสี่กระบอกเจริญพรสุดท้ายแล้วเครื่องนี้ก็ไม่ได้นำออกมาใช้งานในสงครามหนึ่งปีนะครับแล้วไม่เพียงแค่นั้นทางกองทัพสหพันธ์ล้มเลิกเรื่องการวิจัยระบบไซโคมิลไปเลยเราจะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยคือตั้งแต่ในภาคเซต้าอะไรขึ้นไปใช่ไหมแม่งอนาฮามล้วนๆอ่ะคือไม่มีหลักสหพันธ์อ่ะอนาฮามทั้งแผงเลยครับอนาฮามพัฒนาอะไรไซโคมิลควาไซไซโคมิลโอเคมึงพัฒนาใช่ไหมกูซื้อจบเป้าไม่มีปัญญาทำจริงๆกูยอมแพ้แล้วเครื่อง Juggler ก็จะไปโผล่ในภาคคาตานะของปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์แปดสี่ โดยภาคคาตานะจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับมันจะเปลี่ยนห้องนักบินสลับควบคุมบอลที่เดิมทีจะอยู่กับ Mobile Suit เอาไปไว้ที่ตัวบอลเลยทำให้บอลทั้งสองตัวมีห้องนักบินเป็นของตนเองตัว Mobile Suit เลยจะสามารถขึ้นขับได้สามคนครับมันจะไม่ใช่ Mobile Suit ควบคุมบอลด้วยสัญญาณเลเซอร์อีกต่อไปแต่มันคือจิมแบกบอลไปตรงๆเลยต่างหากไอ้นักบินที่อยู่ในบอลก็ขับบอลออกไปสู้เลยไงจบข่าวแก้ปัญหาเรื่องการควบคุมบอลด้วยรีโมทคอนโทรลพร้อมขับสองอันมันยากนี่เลยเอาคนไปขับบอลตรงๆง่ายกว่าเยอะแล้วให้จิมแบกบอลไป genius ศาสตร์ในภาคคาตานะนักบินที่ขับตัว Mobile Suit ก็คือโคเคสึส่วนที่ขับบอลจะมีพอเมอร์คิวรีและบุญชัยยัสโควิดบุญชัยชื่อไทยไม่ต้องสืบผ่านการปรากฏตัวของ Juggler ในจักรวาล ยู ซี ก็จะสิ้นสุดที่ภาคคาตานะในปี ยู ซี แปดสิบสี่ แล้วเครื่องนี้ก็จะไปโผล่อีกทีคือในฉบับ anime ของ Gundam Build Fighter เลยครับโอเคจิม Juggler ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。